ก็ขอเจริญพรนะคุณย่าคุณโยบาสกอุบาสิกา พุทธบริษัทญาธรรมสาธุชนทุกคนทุกท่านนะแล้วก็ลูกๆหลานๆนะวันนี้หลวงพ่อจะพูดถึงนะวิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนานะในสมัยแต่ก่อนนะ ว่าการทำไร่ทำนานี้ทำนานี้ข้าวนี้กว่าจะได้มาแต่ละเม็ดนะยากมากนะในสมัยนั้นนะ การทำไร่การทำนานี้นากล้านี้เขาก็ต้องเอาเมล็ดข้าวนะก่อนที่จะไปทำเป็นต้นกล้าเอาเมล็ดข้าวนี้ไปแช่ก่อนออกหน่อมาแล้วก็ เขาถึงจะเอาไปหว่านนะไปลงแล้วก็เกลี่ยให้เสมอนะไถแล้วก็คาดนะ ให้ละเอียดแล้วก็ทำนะ ยากมากนะแล้วก็ไปหว่านลงไปนะตอนที่เอามาดำก็ไปหลกมาหรือว่าถอนมานะมาฟาดแล้วเวลาหาไปก็จะหาไปแบบว่าเอาไม้เสียบเอาเอาไปเป็นไม้เหลาอะไรแบบนี้นะแล้วก็ไปดำนะดำก็เจ็บหลังเจ็บเอวปวดหลังปวดเอวอย่างนี้นะ นี่ก็ที่เขาบอกว่า หลังสู้ฟ้าหน้าก็สู้ดินนะลูกหลานรู้ไหมนะอาการที่ว่าดำเนินมาของการทำไร่ทำนายากมากนะแล้วก็เวลาเกี่ยวก็เกี่ยวมือนะเอาเอาเคียวไปเกี่ยวเอาแล้วก็มานวดมือตีมือนะ เดิมๆก็เอา ฟ้อนข้าวนะไอตัว ไอ้ที่มัดข้าวเนี่ยฟาดลงไปกับพื้นนะปั้ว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 นะต่อมาก็มีการมีวิวัฒนาการนะเกิดขึ้นก็คือว่ามีไม้นะไม้นวด นะเสร็จแล้วก็มีการไปตีนะข้าวที่มันออกไม่หมดก็ตีนั่งนวดนั่งตีนะอ่าตอนหลังมาก็ใช้ควายนะอ่าไปจูงควายไปด้วยแล้วก็ตีด้วยนะเขาเรียกว่าข้าวตีนควายนะอ่าทีนี้เสร็จพอได้มาอ่าตอนที่ว่าจะไปทำเป็นเม็ดข้าวสารนี่ก็ต้องไปตำเอานะไม่มีโรงสีไม่มีอะไรเลยนะอ่าตำเอาตำมือนะแล้วก็ไปนั่งอ่าเก็บอ่าเอาที่ว่าส่วนที่ว่าตำไม่ละเอียดนะอ่าอย่างนี้นะออกก็จะได้แต่ละเม็ดนะมาหุงแต่ ว่าในปัจจุบันนี้นะเขาหว่านนะหว่านเอาเราก็มีรถเกี่ยวนะมีรถ ไถก็มีรถนะมาก่อนนี้ก็ไถควายนะลำบากนะควายนี่ก็ต้องไปฝึกนะให้เป็นไถนะกว่าจะเป็นไถได้นี่ก็ใช้เวลานานนะเพราะฉะนั้นได้ยากมากนะทุกวันนี้ก็ อ่ามันง่ายขึ้นนะเพราะฉะนั้นข้าวที่ทำมานี่ก็คือว่าคำว่าข้าวเนี่ยมันก็ยังมีค่านะมีมีคุณค่าเพราะว่าคนนี้ต้องกินข้าวนะเกิดมาโตมาก็เพราะข้าวนะเพราะฉะนั้นก็จะไปทิ้งไปขว้างนี่ก็ไม่ได้นะมันต้องเห็นคุณค่านะของข้าวนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ใช้ อย่างประหยัดนะอย่างเห็นคุณค่าด้วยความลำบากในสมัยเมื่อก่อนเนี่ยทำข้าวลำบากมากนะ หนุ่มสาวนี่เวลาที่ว่า หนุ่มไปจีบสาวเนี่ยไปก็ไปช่วยสาวนะเก็บไอ้พวกที่ว่าไอ้ข้าวที่มันไม่ ไม่ช้ากากเขาเรียกว่าอย่างนั้นนะเก็บออกไปนะไปนั่งเก็บอย่างนั้นแหละกว่าจะได้นะคุณย่าคุณโยมทั้งหลายธรรมะเพื่อชีวิตก็ไม่อย่าไปคิดอะไรมากนะล้างใจใส่ธรรมตอกย้ำที่ใจตอกมันเข้าไปโชว์โชว์โชว์ปักเข้าให้ปักเข้าให้แล้วก็จะเข้าใจเองอาตมาภาพขอเจริญพร